หันมามองกล้องหน่อยสิ
ถ่ายตลอดเวลา หน้าใหญ่นี่ซูมใกล้เด็ก อาย
ผู้หญิงคนนี้ชอบพกกล้องนะ
เออแล้วเล่นกล้องตลอดเวลาด้วยไม่ไหวนะ ลงมาเส้นทางด่วนที่ถึงพี่เอทุกทีเลยอะ
แหมพี่เออีกแล้วหายใจเข้าหายใจออกก็เป็นพี่เอตลอดเวลา
บ้าเปล่า
ว่าเขาชอบแกบ้างวะ
ไม่ใช่แกว่าเขาคิดอะไรกับเราบ้างจริง
จะเหลือเหรอแหมฉันจะสังเกตดูตลอดเวลาแหละมาคุยกับ Cee ตลอดเวลาเลยกับฉันนะไม่สนใจ
ๆจริงเหรอ
อ๋อ
แต่เขาคุยกับเราก็จริงนะเว้ยแต่ชวนคุยแต่เรื่องปลา
เรื่องปลา
ปลาอย่างนั้นอย่างนี้
แหมก็ตำแหน่งเขาใหญ่โตขนาดนั้นจะให้เขาคุยเรื่องอะไรล่ะเขาขี้อายเขาต้องคุยแต่เรื่องปลาสิ
เออเอาเรื่องปลามาอ้างแน่นอนอ่ะไม่เหลือ
นี่ก็รู้ดีกันจังเลยเนาะ เฮ้ยดูดิ
หืม
ปลายากว่ะพูดถึงก็ เมลมาเลย
พี่เออะนะ
เฮ้ยเฮ้ยไหนเอามาดูหน่อยนี้
เออ ไม่เอาเรื่องอะไรเรา
เฮ้ยเอามาดูหน่อยเอามาดูหน่อย
ไม่เอา อายปิดเลยไม่เอา
เอามาดูหน่อยนะนิดนึงนะไปให้เพื่อนดูหน่อยเร็ว
เออ
เร็วแล้วเอามาแน่
เฮ้ยเราว่า
ว้าว อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ สวยจังเลยอ่ะทำไมน่ารักอย่างนี้อ่ะเฮ้ยเราไปดูของจริงกันเลยป่ะ
อืม
จะดีเหรอ
เฮ้ยเลยบุกไปเลย
เอาจริงเหรอเฮ้ยอ
เอ อ
เออ
ย่าเลยแหมแบบบุกไปบ้านเขาน่าเกลียดปะเออ
เฮ้ยนานนานๆทีผ่านมาแถวนี้ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
เฮ้ยเราว่าอย่าเลย
จ้ะ
จริงๆไปเถอะ
โอเคไม่เป็นไรตัดสินใจแล้วไปเลยวู้
ฮะ ไอ้นี่
ไหม
เอางั้นเหรอ เข้าไปเลยดีกว่า เข้าใจ
แถมมันจะ